วันนี้จะพามาเที่ยวสนามบินสุวรรณภูมิโฉมใหม่นะเขาบอกว่าสวยงามอันดับหนึ่งของโลกนะ โอ้อันดับหนึ่งยังไงโอ้โหนี่อะไรเนี่ยครับสุริยภพนะ โอ้ยักษ์ตัวสีแดงเลยนะ สวยงามมากเลย โอ้ดูความงามของยักษ์นะเนี่ยสวยงามมาก สุริยภพนะ โอ้สวยจริงๆ แต่งองค์ทรงเครื่องนะ โอ้เป็นตัวสีแดงนะนี่รองเท้า แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะเขี้ยวสั้นนะเนี่ย นะเขี้ยวสั้นไปหน่อยนะเนี่ย สุริยภพนะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวนู้นอีกตัวหนึ่งนะ โอ้นี่เขาบอกยักษ์สีเขียวเนี่ย อันนี้ตนที่สองนะ นี่อินอินทรชิตนะ อินทรชิต โอ้เป็นยักษ์กายสีเขียวเป็นบุตรสุดที่รักของทศกัณฐ์นะกับนางมณโฑ โอ้นี่ นะ สีเขียวนะ สวยงามมากเลย นี่ตนที่สองนะเดี๋ยวเราจะดูว่ามีกี่ตนนะยักษ์ อ่าเรามาเจอตนที่สามนะ อันนี้สีอะไรฮะเนี่ยโอ้นี่เขี้ยวจะยาวขึ้นมาหน่อยนะ อ๋อวิรุณวิรุณหกนะ วิรุณหก เป็นยักษ์กายสี สีอะไรสีขาบหรือสีน้ำเงินแก่ เป็นพญา พญาราชบทแห่งมหา อันธการนครใต้บาดาล โอ้ อ่านถูกก็แบบไม่รู้เนี่ยอ่านยากเลยนะ โอ้นี่ยักษ์ กายสีน้ำเงินนะสวยงามไหมตนที่สามนะ เดี๋ยวเราจะไปหาตนที่สี่นะตนที่สี่นู่นนะอันนี้ตนที่สี่นะฮะเป็นยักษ์กายสีขาวเนี่ย โอ้นี่เขี้ยวเขี้ยวเริ่มยาวนะเมื่อกี้เขี้ยวสั้นนะ อันนี้ชื่ออะไรจักรวรรดินะ โอ้จักรวรรดิ เป็นพญายักษ์กายสีขาวสหายทศกัณฐ์นะ ครองกรุงมาริวันนะฮะ โอ้นี่นะ เขี้ยวยาวๆหน่อยนะ เป็นกายสีขาวนะสวยๆ นี่ตนที่เท่าไหร่เนี่ยน่าจะตนที่สี่นะ เขาบอกมีหลายตนนะเดี๋ยวจะไปดูว่า เดี๋ยวจะไปตนนี้หมูยักษ์ตนที่ห้านะ ดูกายเหมือนจะเป็นสีม่วงนะเนี่ย ชื่ออะไรนะ อ๋อมายาลาบนะ มายาลาบนะฮะ เขาบอกว่ากายสีม่วงอ่อนนะ เป็นพญายักษ์กายสีม่วงอ่อนครองเมืองบาดาล สหายทศกัณฐ์นะ บิดาเลี้ยงของมัจฉานุ โอ้ นี่ กายสี ม่วงอ่อนนะนี่ เขี้ยวก็ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ ตนที่ห้านะ เดี๋ยวเราจะไปหาตนที่หกนะ ตนที่หกอยู่นี่นะ อ๋อนี่ตนที่หกนะ โอ้เขี้ยวก็ยังไม่ยาวเท่าไหร่ตัวออกเขียวๆนะ ชื่ออะไรเนี่ย มังกรกันนะเขาชื่อมังกรกันนะ เป็นยักษ์กายสีเขียว บุตร พญาขอนผู้ครองกรุง โรกันนะ โอ้นี่ โอ้กายสีเขียวนะ อันนี้รู้สึกจะเป็นตนที่หกนะฮะ หกแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะไปตนที่เจ็ดต่อนะ วันนี้เรามาเจอตนที่เจ็ดแล้วนะ โอ้ตนนี้เขี้ยวเป็นวงนะเขี้ยวยาวนะชื่ออะไรเนี่ยโอ้ทศกัณฐ์นี่เอง ตัวนี้นะครับทศกัณฐ์ของจริงนะสวยมากเลยนะ นี่ ทศกัณฐ์มีไม่มีใครไม่รู้จักนะฮะ เขาบอกเป็น พญาราม พญารามกายสีเขียวเป็นเจ้าครองกรุงลงกานะโอ้โหทศกัณฐ์ทศกัณฐ์เขาว่ามีสิบหน้ายี่สิบมือ โอ้แล้วก็อะไรกับนี่เยอะแยะแต่ว่าที่เราเห็นนี่มีแค่สองมือนะสงสัยยังซ่อนไว้อยู่นะ สวยนะทศกัณฐ์ตัวนี้ นี่อันนี้ขึ้นชื่อลือชานะ ทุกคนจะต้องรู้จักนะถ้าเรียน พวกประวัติศาสตร์มานะ นี่ทศกัณฐ์แต่งองค์ทรงเครื่องโอ้สวยมากๆเลย นี่ทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์นี่เป็นตนที่เจ็ดนะเดี๋ยวจะไปตนที่แปดต่อนะตรงนู้น โอ้อันนี้ตนที่แปดนะ เขี้ยวก็สั้นหน่อยนะ อันนี้ชื่ออะไรฮะ วิรุณจำบังนะ เป็นยักษ์ที่มีกายสี สีอะไรเนี่ย สีมอหมึกหรือสีขาวเจือดำ เป็นบุตรของพญาพูดผู้ครองเมืองจารึกนะ อ๋อวิรุณจำบังนะ โอ้นี่กายสี มอสีอะไรสักอย่าง กายก็แต่งตัวก็สวยอยู่นะ นี่ตนที่แปดเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูตนที่เก้านะ นี่เราเจอแล้วฮะตนที่เก้านะ อันนี้ชื่ออะไรนะเดี๋ยวดูชื่อกัน โอ้นี่ชื่อ อัศกันมารานะ เป็นพญายักษ์กายสีม่วงแก่ครองกรุงดูรัมนะเป็นสหายของทศกัณฐ์กันนะ โอ้นี่สหายทศกัณฐ์นะ เขี้ยวก็จะโว้งหน่อยนะ สวยงามมากนะยักษ์คนนี้เป็นตนที่เก้านะ นี่เราดูให้รอบๆกันนะว่าชุดแต่งองค์ทรงเครื่องสวยนะฮะ โอ้มีหน้าด้วยเรามีหน้าด้านหลังเลยนะ เดี๋ยวจะไปตนที่สิบนะอยู่นู่นนะ อันนี้ตนที่สิบนะเดี๋ยวมาดูกันนะชื่ออะไรนะ ตนที่สิบ โอ้สหัสเดชะนะ เป็นพญายักษ์กายสีขาวครองเมืองปางตาลพี่ชายพญา มูลพลัมอะไรเนี่ย โอ้สวยนะ กายสีขาวนะ เขี้ยวก็วงหน่อยก็สวยงาม สวยงามเดี๋ยวดูแต่งองค์ทรงเครื่องก่อน โอ้นี่สวยงามมากนะ โอ้นี่ตนที่สิบเอ็ดนะ ชื่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวมาดูชื่อกันนะตนที่สิบเอ็ดเนี่ย รู้สึกจะกายสีแดงเลยเนี่ย ทศคีรีธรนะ เป็นยักษ์ ลูกทศกัณฐ์กับนางช้างมีกายสี หงดิน หรือสีหม้อใหม่ ปลายจมูกเป็นงวงช้าง โอ้ ทศกัณฐ์มีเมียเป็นช้างนะอันนี้คือลูกของทศกัณฐ์นะฮะคือทศคีรีธรนะ อ๋อมีเขี้ยวนิดหน่อยเรียกว่าเป็น ยักษ์เด็กนะเขี้ยวยังไม่วงเท่าไหร่ นี่เครื่อง แต่งองค์ทรงเครื่องนะสวยงามเป็นตนที่สิบเอ็ดแล้วนะต่อไปเป็นตนที่สิบสองแล้วนะ โอ้นี่จมูกดูว่าชื่ออะไรนะตนที่สิบสอง โอ้โหทศคีรีวันนะ เป็นยักษ์คู่แฝดกับทศคีธรบุตร ทศกัณฐ์กับนางช้างโอ้นี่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 ก็จะมีจมูกเป็นแบบนี้ ดูทรงองค์เครื่องก่อนนะ นี่เห็นไหม อืม โอ้สวยงามนะ โอ้สรุปแล้วคือช้างเอ้ยสรุปแล้วคือยักษ์ที่เราเห็นมีสิบสองตนนะ สิบสองตนสวยงามมากเลยสมคำล่ำลือ ทำให้สนามบินถูกจัดเป็นอันดับหนึ่งนะที่มีความสวยงามนะ มีศิลปะวัฒนธรรมที่โอ้สวยงามมากเลย โอเคนะครับผม โอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะ กันมือนะ เป็นภาพที่ดูแล้วชื่นใจนะนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะมากเลย สวยงามนะ เอออันนี้อะไรเนี่ยเออนี่ของจริงนะทศกัณฐ์นะ สวยงามมาก นี่ ไม่มีใครไม่รู้จักนะทศกัณฐ์